ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาเจอกับมิมี่ที่ช่อง Wang Xinmi อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะมี่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ตอนที่มี่ไปเรียนป.โทที่จีนนะคะ คือเราจะมาแชร์กันนะคะว่าตอนที่ไปเรียนป.โทเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ คือมี่บอกก่อนว่ามี่ยังไม่เก่งภาษาจีนนะคะ ก็คือมี่ใช้ HK ระดับ 5 นะคะ สมัครไปก็คะแนนก็คือแบบว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยอะทุกคน แต่คือตอนนั้นนะคะ คือถามว่าทำไมถึงไปเรียนป.โท ก็ตรงๆเลยจ้า ก็คือดิฉันตามผู้ชายไปจ้า ก็คือพี่หยางนะคะ หรือว่าแฟนมี่เนี่ยเป็นคนจีนนะคะ ก็คืออยู่ที่กุ้ยโจวทีนี้มี่ก็เลยรู้สึกว่ามี่อยากไปเรียนป.โทที่กุ้ยโจวนะคะ ก็คือบังเอิญว่ามหาลัยนะคะ มหาลัยที่มี่เคยไปแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาเปิดป.โทเป็นปีแรกนะคะ เปิดสอนคณะการสอนภาษาจีนระหว่างประเทศนะคะ เป็นปีแรกแล้วก็เป็นปีแรกที่เขารับนักศึกษาต่างชาตินะคะ แล้วคืออาจารย์เนี่ยเขาก็มาบอกมี่ว่าเนี่ยเออเนี่ย Wang Xinmi ตอนนี้มหาลัยเปิดนะ เธอสนใจจะขอทุนไหมเป็นทุนของมหาลัยโดยตรงนะคะ คือมี่ก็เลยรู้สึกว่า โอ้ my god ฉันโชคดีมาก คือมี่ก็โอเคนะคะ คือเอาเลย ก็บอกอาจารย์ไปนะคะ เจ็บขาหิวข้าวอ่ะ ก็คือบอกอาจารย์ไปเลยนะคะ ว่าโอเคค่ะมี่จะสมัคร คือมี่ก็เตรียมเอกสารนะคะ คืออาจารย์เนี่ยเขาก็จะมาบอกเรานะว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ คือเอกสารที่ต้องเตรียมเนี่ยมี่เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะคะ สามารถไปดูได้ คือมี่ก็ขอผ่านอาจารย์นะคะ คือมี่ก็ไม่รู้ว่าปกติเนี่ยคนที่ขอทุนเองเนี่ยเราจะขอกันยังไงนะคะ เพราะว่าคือมี่คุยกับอาจารย์คนจีนโดยตรงเลย คือเราก็คือเหมือนคุยกันเลย เขาบอกให้เตรียมเอกสารอะไรอย่างนี้นะคะ คือมี่ก็เตรียมเลย ก็มี่ก็จะไม่ค่อยรู้นะคะ ว่าสำหรับคนที่ขอทุนเองเนี่ยเขาขอยังไง แต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาให้มี่รวบรวมข้อมูลก่อนนะคะ เดี๋ยวมี่จะมารีวิวแล้วกันว่าถ้าเราจะขอทุนไปเรียนป.โทที่จีนเนี่ยเราควรจะขอทุนยังไงนะคะ ก็ตัดภาพมาที่วันเปิดเทอมนะคะ ทุกคน คือตอนปี 3ที่มี่ไปแลกเปลี่ยนอะคือทุกอย่างมันสนุกมากถูกไหม คือเรามีเพื่อนแล้วก็เรียนนะคะ ก็เรียนแค่วันละแค่ชั่วโมงครึ่ง คือเรียนเสร็จอย่างเงี้ยเราก็ไปแบบลันลาตะละแต่แต่ไปเรื่อยเปื่อยนะคะ คือตอนไปแลกเปลี่ยนอะมันสนุกมาก แต่พอมาเรียนป.โทจ้ามี่ไปคนเดียวนะคะ คือไม่มีเพื่อนเลย แล้วคือวันที่เข้าหอทุกคน คือเข้าหอไปอย่างเงี้ย mate ก็ยังไม่มานะคะ แล้วคือห้องที่มี่ได้อะทุกคนลูกบิดพัง พอเข้าไปในห้องแล้วไฟพัง แล้วคือพอเข้าไปในห้องน้ำอ่ะกระเบื้องก็พังฝ้าก็พัง คือทุกอย่างแบบว่าพังหมดเลย คือดิฉันแบบโอ๊ยเครียด แล้วคือโชคดีมากนะคะ ที่มีเพื่อนคนจีนคนหนึ่งเนี่ยเขามาช่วยนะคะ คือเขาก็ช่วยเราเนี่ยโทรตามช่างนะคะ คือ ตอนที่ช่างมาทุกคนคือเพดานห้องอะมันสูงมากใช่ไหมคะแล้วคือมันทุลักทุเลอะช่างก็มาแบบไม่มีบันไดอะทุกคนก็เอาโต๊ะนะคะมาเอาโต๊ะมาแล้วก็เอาที่วางน้ำอะค่ะมันจะมีเหมือน cooler น้ำอย่างเงี้ยที่วางถังน้ำอย่างเงี้ยมาต่ออีกแล้วก็ปีนขึ้นไปอะแล้วคือตอนนั้นอะมันมืดแล้วนะคะคือเราก็ใช้แบบไฟโทรศัพท์ส่องกันอะไรอย่างงี้นะคะคือแบบมันทุลักทุเลมากเพราะว่าไฟอะมันเสียทั้งสองหลอดเลยคือห้องมี่เสียหมดทุกอย่างนะคะมี่ก็ต้องแบบว่าค่อยๆตามช่างมาซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมนั่นแบบว่า เฮ้ยฉันเหนื่อยมากคือแค่วันแรกคือก็เหนื่อยแล้วนะคะแล้วคือพี่หยางอะเขาจะห่วงมี่มากเพราะว่ามี่ไม่มีเพื่อนเลยนะคะ ก็ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าโอ้โหโดดเดี่ยวว่ะเวงว้างเหมือนกันเวงว้างเวงว้างแปลว่าอะไร <laughs> อ้างว้างคืออ้างว้างเหมือนกันนะคะแบบเอ้ยเวลาเรามาเรียนคนเดียวอะมันก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะคะคือตอนนั้นรู้สึกแบบอยากกลับบ้านมากแล้วทีนี้พออยู่คนเดียวไปได้สักพักนะคะเพื่อนจากประเทศอื่นเนี่ยเขาก็ค่อยๆทยอยมานะคะแล้วห้องมี่เนี่ยเรียนรวมกับคนจีนก็คือมีคนจีนประมาณ12คนนะคะแล้วก็มีนักศึกษาต่างชาติทั้งหมด5คนนะคะก็จะมีมี่เป็นคนไทยคนเดียวนะคะแล้วก็มีอีก4คนเนี่ยเป็น มาจากประเทศมาดากัสการ์นะคะก็คือรวมแล้วเนี่ยห้องมี่มีทั้งหมด17คนแล้วก็เป็นนักศึกษาต่างชาติ5คนแล้วคือคาบแรกอะทุกคนมี่จะบอกว่าคาบแรกที่เรียนนะคะคือมี่บอกก่อนว่าตอนที่เรียนป.ตรีเนี่ยการเขียนตัวจีน500ตัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรื่องใหญ่สำหรับเราแล้วนะ500ตัว800ตัวนี่คือเป็นอะไรที่เรื่องใหญ่สำหรับเราแล้วนะคะว่าแบบเอ้ยอาจารย์หนูเขียนไม่ได้มันเยอะเกินไปนะคะแต่เวลามาเรียนป.โททุกคนคาบแรกเลยนะคะที่อาจารย์ให้การบ้านนะคะคือพอเรียนเสร็จอาจารย์ก็ให้การบ้านคือให้เราไปเขียนวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของประเทศจีนกับประเทศไทยนะคะให้เราไปเขียน500ตัว แล้วอาทิตย์หน้ามาส่งแล้วคือตอนนั้นเรารู้สึกว่าโอ้โหเป็นครั้งแรกที่เราเขียนอะคือตอนเรียนป.ตรีอะเหมือนจะเขียนเคยเขียน500ตัวแค่ครั้งเดียวเองนะคะครั้งสองครั้งแต่พอมาเรียนป.โทคือเจอตั้งแต่คาบแรกที่ไปเรียนเลยคือเรารู้สึกว่า แต่เราก็ต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยแล้วคือเพื่อนนะคะเก่งคือเพื่อนที่มาจากมาดากัสการ์นะคะเขาเก่งด้วยอ่ะเราก็จะยิ่งกดดันแล้วคือเวลาไปนั่งเรียนอย่างเงี้ยค่ะพอคาบที่2คาบที่3อย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราฟังไม่เข้าใจอ่ะอาจารย์พูดอะไรวะฟังไม่เข้าใจเลยนะคะแบบ เริ่มรู้สึกแบบห่อเหี่ยวมากแล้วเวลาอาจารย์ถามอะค่ะเราก็จะแบบเอิมเอิมเอิมอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าเราอะฟังไม่รู้เรื่องนะคะว่าอาจารย์อะเขาพูดเรื่องอะไรอยู่เนื้อหาตอนนี้เราเรียนอะไรอยู่นะคะคือแบบรู้สึกแย่มากแล้วคือปกติที่เราเคยเรียนป.ตรีอย่างเงี้ยค่ะเวลาอาจารย์ถามอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะตอบได้เราจะ active เราเป็นนักเรียนที่แบบว่า อยู่แถวหน้าแต่เวลาพอไปเรียนป.โทอ่ะทุกอย่างมันแบบ กลับกันเหมือนฟ้ากับดินอ่ะทุกคนแบบว่าคือความรู้ในหัวเรามีอยู่แค่เนี้ยมีอยู่แค่นี้จริงๆอ่ะแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องไปเจอแล้วก็เราจะต้องทำนะคะมันเท่านี้คือแบบมันใหญ่มากคือเรารู้สึกว่า เฮ้ยเหมือนเรามีความรู้ไม่พอนะคะเหมือนทุกวันที่เราไปเรียนอะเหมือนเรากำลังแบบตะกายอะไรอยู่แล้วเวลาเราตะกายอย่างเงี้ยเราก็ร่วงลงมาตะกายอย่างเงี้ยเราก็ร่วงลงมานะคะคือตอนนั้นไม่รู้สึกว่ามันแบบ ท้อแท้แล้วก็เหนื่อยมากคือไม่รู้สึกว่าไม่อยากกลับบ้านคือไม่ได้ทุนใช่ไหมทุนเรียนฟรีค่าหอค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมี่ก็จะได้เงินเดือนด้วยใช่ไหมคะเดือนละ 15,000 คือมี่บอกพ่อกับแม่เลยว่ามี่ไม่เอามี่ไม่เอาแล้วแบบ 15,000 มี่ไม่เอาแล้วแต่ว่าคือแบบเอามี่กลับบ้านทีมี่ไม่ไหวแล้วแล้วคือด้วยความที่เราไม่มีเพื่อนด้วยค่ะมันก็จะยิ่งทำให้การใช้ชีวิตของเรายิ่งเหนื่อยขึ้นแต่ว่าโชคดีนะคะตอนที่เพื่อนมาดากัสการ์เนี่ยเขามาเนี่ยมีอยู่คนนึงเขาก็เหมือนแบบทัก WeChat มาหามี่นะคะคือเขาก็ทักมาคุยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เป็นเพื่อนสนิทกันก็ถือว่าโชคดีนะคะที่ยังมีเพื่อนคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้จักกับทุกคนนะคะแล้วคืออาจารย์นะเขาเคยแซวเราด้วยว่าเราอ่ะเป็นดาราน้อยนะคะดาราน้อยหมายความว่าแบบใครๆก็รู้จักเราเลยอย่างเงี้ยคือด้วยความที่เราอ่ะกลับไปที่มอเดิมนะคะแล้วคนเดิมๆเขาก็ยังอยู่ไงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนจีนหรือว่าอาจารย์อย่างนี้นะคะเขาก็จะแบบเอ้ย Wang Xinmi แบบว่าเดินมาทักเดินมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยคือไปที่ไหนก็มีแต่คนทักแต่ประเด็นคือเราอะจำเขาไม่ได้แล้วคือมีคนรู้จักเราเยอะจริงแต่ว่าไม่ได้สนิทกันแล้วเวลาไม่ได้สนิทกันนะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ยังโดดเดี่ยวอยู่ดีคือแบบ คือดีใจมากที่ยังมีเพื่อนมาดากัสการ์คนนี้นะคะแล้วก็อีกอันหนึงก็คือมีรุ่นน้องที่ราชภัฏกาญนะคะเป็นรุ่นน้องปี3ที่เขามาแลกเปลี่ยนเหมือนกันเหมือนมี่ตอนปี3เลยคือเราก็เลยได้อยู่กับรุ่นน้องนะคะแบบได้เล่นกันได้มีแบบเวลา relax มากเพราะว่าเรื่องเรียนอะมันเหนื่อยมากทุกคนแล้วมี่เรียนทั้งหมด6วิชาใช่ไหมคะแล้วเรียน6วิชาเนี้ยป.โทอ่ะมันไม่มีมานั่งสอบแล้วนะคะคือเขาว่าจะให้เราเขียนเป็นเหมือนวิทยานิพนธ์เล่มเล็กๆนะคะของแต่ละวิชาก็คือมี6วิชาก็คือเขียน6เล่มแล้วมี่เนี่ยคือวิชาแรกอย่างเงี้ยเขาก็บอกมาเลยว่าให้เธอไปเขียนวิจัยมา 5,000 ตัวจีนแล้วมี่ก็แบบ 5,000 ตัวจีน แล้วพอวิชาที่2นะคะก็ 3,000 วิชาที่3ก็ 4,000 วิชาที่4 5,000 อย่างเงี้ยคือรวม 6-7 วิชาเขียนเป็นหมื่นตัวทุกคน ทุกคนลองคิดดูดีจากป.ตรีอ่ะเขียนแค่500เราก็รู้สึกว่ามันเยอะมากอ่ะแต่พอมาเรียนป.โทอีกปีหนึ่งอย่างเงี้ยเราต้องเขียนเป็นหมื่นตัวแล้วคือวิจัยอะค่ะมันจะต้องใช้คำศัพท์ที่ค่อนข้างเป็นทางการนะทุกคนมันจะแบบคือเหมือนวิจัยของไทยแหละเหมือนวิทยานิพนธ์ของไทยแต่ว่าเปลี่ยนเป็นภาษาจีนแล้วคำศัพท์อะค่ะมันก็จะเป็นภาษาเขียนของจีนอีกทีนึงซึ่งเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเรารู้สึกว่าเรามีความรู้ไม่พอนะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยมี่ก็ ไม่เป็นคนแบบนี้เลยอะคือมันก็ยังมีความร่าเริงแต่ว่ามี่ก็ดูเป็นคนแบบขี้บ่นแล้วก็นอนไม่หลับนะคะคือสภาพร่างกายก็แย่หน้าก็หมองนะคะคือตอนนั้นนะไม่รู้สึกว่าป.โทปี1เทอม1น่ะเป็นอะไรที่แย่มากสำหรับมี่และทีนี้พอมาเรียนเทอม2นะคะก็คือได้กลับมาอยู่บ้านเพราะว่ามันติดโควิดใช่ไหมก็ได้เรียนออนไลน์นะคะคือบางคนอาจจะไม่ชอบเรียนออนไลน์แต่ว่ามี่ชอบเรียนออนไลน์มากเพราะว่าปกติเวลาอยู่ในห้องเรียนน่ะมี่จะมองโปรเจคเตอร์ไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่าเวลาเรียนออนไลน์อะโปรเจคเตอร์มันก็อยู่ในมือถือไงเราก็เห็นชัดมากแล้วคืออาจารย์ก็ไม่เห็นหน้าเราเราก็ไม่เห็นหน้าอาจารย์นะคะได้ยินแต่เสียงแล้วเวลาแบบเขาเรียกถามอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่า อุ๊ยเราซื้อเน็ตไม่ดี <laughs> แล้วอยู่ดีเราก็แบบว่าต้วนเซียนหายไปเลยอยู่ดีเราก็แบบหายไปนะคะคือเราสามารถทำแบบนี้ได้แต่ว่าส่วนมากมี่ก็ไม่ค่อยทำนะคือเวลาอาจารย์เขาถามอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามตอบแต่คือเวลาเราไม่เห็นหน้าอาจารย์เราไม่รู้สึกว่าเวลาเรียนออนไลน์อะค่ะมันฟังเสียงชัดนะคะมันชัดกว่าอยู่ในห้องเรียนเวลาอยู่ในห้องเรียนนะมันจะมีเหมือนเสียงแบบแอคโคนิดๆอะเพราะว่าห้องเรียนมันกว้างนะคะเวลาอาจารย์พูดอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็จะได้ยินไม่ค่อยชัดเพราะฉะนั้นนะมี่จะชอบเรียนออนไลน์แล้วพอเทอมที่2เนี่ยพอเราอยู่บ้านเวลาเราเครียดๆอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าเดินไปกอดแม่หรือว่าไปซื้อทุเรียนมากินหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างงี้นะคะเราก็จะรู้สึกว่ามัน relax กว่าไปอยู่ที่ประเทศจีน อ้อแล้วก็ไม่ลืมบอกว่าคะแนนตอนเทอม1ออกมาแล้วนะไม่ได้ top ประมาณ3วิชาแต่ว่ามี่ก็มีอีก2วิชาที่มี่ได้น้อยสุดเลยใน5คนนั้นนะคะมี่ก็ได้แบบว่า70กว่าในขณะที่เพื่อนได้80กว่าตอนนั้นมี่ก็ fail แต่ว่ามี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเพราะว่า คะแนนถือว่ามันก็โอเคแล้วคือระดับเนี้ยมันก็โอเคแล้ว อันนี้คือคะแนนนะคะส่วนเทอม2เนี่ยคือมี่ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มปรับตัวได้นิดนึงคือเราก็เริ่ม happy กับชีวิตขึ้นนะคะแล้วตอนนี้เป็นปี2เทอม1แล้วนะคะก็คือเราจะเริ่มเขียนเค้าโครงการวิจัยนะคะก็ถือว่ายากเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้กดดันอะไรมากนะคะแล้วก็เรียนป.โทเนี่ยมี่จะบอกน้องๆว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ภาษาจีนอยากได้แบบฟังได้พูดได้สื่อสารได้นะมี่ไม่แนะนำให้มาเรียนปริญญาโทนะคะเพราะว่าปริญญาโทเนี่ยเขาจะเรียนเฉพาะเจาะจงเป็นเรื่องๆไปเลยเหมือนมี่เรียนการสอนภาษาจีนระหว่างประเทศอย่างเงี้ยคำศัพท์ที่มี่จะได้มันก็จะเป็นเกี่ยวกับการสอนเกี่ยวกับผู้เรียนเกี่ยวกับผู้สอนสื่อการสอนนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าแล้วมันจะฟังพูดนะคะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากมาเรียนมี่แนะนำเป็นคอร์สภาษา1ปี2ปีอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะแต่ว่าถ้าคนที่อยากได้วุฒิจริงๆคืออยากได้วุฒิป.โทจริงๆเนี่ยสามารถมาเรียนได้คือมันก็ยังมีภาษาจีนที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้อยู่นะคะคือมันก็ยังได้ใช้แต่ว่าเวลาเรียนป.โทเนี่ยคือคณะมี่เนี่ยเขาจะเป็นแบบภาษาจีนล้วนนะคะและตอนนี้รับสมัครเนี่ยเขาจะเป็น HSK ระดับ6คือต้องมีระดับ6ก่อนถึงจะสมัครได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นคณะอื่นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น HSK ระดับ5นะคะก็สมัครได้แต่ว่าถ้าเรียนป.โทเนี่ยไม่ว่าจะเรียนสาขาอะไรก็ต้องเขียนวิจัยนะคะซึ่งวิจัยก็คือ ปวดกระบาลมาก คือดิฉันเล่าไปดิฉันก็ดราม่าไปนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะมี่ก็มาฝากแค่นี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ลองเอาไปคิดดูก็ได้นะคะ เอาไปแบบว่า เอาไปลองดูก่อน เอาไปพิจารณาดูก่อนว่าจะมาเรียนป.โทที่จีนไหม แต่ว่าถ้าจบก็คือเราก็ได้ใบปริญญาแล้วเราก็ได้ชื่อว่าจบนอกนะคะ ก็คือจบจากประเทศจีนโดยตรงนะคะ ก็วันนี้นะมี่ก็จะไปแล้วนะทุกคนไม่อยากจะดราม่าเลยอะแล้วก็หิวข้าวนะคะ จะต้องรีบไปแล้วแหละ ท้องร้องไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตาม IG Wang Xinmi แล้วก็ฝากติดตาม TikTok @Wang Xinmi ด้วยนะคะ ก็วันนี้มี่ก็ไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ว้าบ๊ายบายค่ะ